ใช่ ใช่อันนั่งลงอะนะเห็นต่ำๆมันว่าเห็นคักๆนี่ นะผมมาได้ <laughs> ท้ายหมองป้ายหญ้านั้นเด้ท้ายทั่วสารถเห็นสา รอบสาน้ำเด้
เนี่ยปลาดุกเยอะเลย เห็นแต่หัว
ใช่เห็นอ้อมสาน้ำเด้เห็นน้ำเด้ ใช่ไปป้าผักบุ้งพุ่นให้เพิ่นเห็น <laughs> ป่าอย่างนี้เพิ่นมักปรากฏเพิ่น
ว่าจะไปซื้ออยู่พอปรากฏ เมื่อวานลองขี่ไปบ่ได้ <laughs> วินหัว
นั่งโดนนั่งรถอะ
ฮะนั่งโดนมาได้ก็เลยขี่กลับเลย
โดนบ่ได้เด้
ว่าจะไปซื้อปลากด200ตัว แล้วปลานิลอีกมาเพิ่มอีก
ปลานิลบ่มันปลานิลธรรมดาแล้วว่า
ต้องหาร้านใหม่
หาเบิ่งหลายๆอย่าเข้าไปไหนก็ได้แค่มันอยู่รอทางก็มี น้ำลูกน้ำ น้ำ น้ำ น้ำเห็นไหมเห็นน้ำไหม นี่แดกกับมานอนเฝ้าดีดี น้ำ น้ำ มันปลาน้อย
มีปลาน้อยปลาใหญ่
อู้ตัวนี้ไงปลาดุกอ่ะพูด
ปลาดุก ทอดกรอบ <laughs>
เอ้ยเอาเฮ็ดจังไดเอาบ่ได้ยามพิธีเอาเนาะบ่ได้เนาะ
ตัวน้อยก็ยังมีอยู่มันใหญ่บ่ทันกัน
เฮ็ด มันเป็นช่วงสุดตัวเนี่ย พูดตัว